หาเงินจ่ายภาษีแล้วตอนเนี้ยโดนภาษีอ้วกแตกอ้วกแตนเลยตอนเนี้ยกูเนี่ย หนูโดนรถชนขาหักพ่อกับแม่ให้หนูไปเป่าหมอ แต่หนูไม่อยากเป่า แม่ว่าหนูเป็นแบบนี้ไงถึงไม่หายสักที ไปลบหลู่ เราก็ต้องเชื่อไว้ก่อนของโบราณ ต้องรักษาควบคู่กันไป เพื่อนว่าสั้นจานโอ้ยหนูละเงิน แม่ขอของหลาย หาหมอไปตามเหตุตามปัจจัยเนาะ ฟังพอดแคสต์อาจารย์เรื่อง กรรมบาป จิตสุดท้ายถ้าไปสวรรค์ถ้าหมดบุญแล้วก็ต้องตกนรกไหมครับก็แล้วแต่จิตสุดท้ายก่อนตายไงคิดกุศลได้ไหมล่ะ ถ้าคิดได้ก็ยังรอดอยู่ก็มาเกิดเป็นมนุษย์ได้ มันไม่ได้หมายความว่าหมดจากเทวดาแล้วจะไปนรกเลยไม่ใช่ มีโอกาสในการกลับมาเกิดเป็นคนได้เพราะว่า อยู่ที่การลาดเอียงเทเอียงกับจิตสุดท้ายก่อนตายของเทวดานั้นว่าสร้างเหตุปัจจัยไว้แบบไหน กินเหล้าทุกวันบาปไหมบาปทุกวันจ้ะบาปทุกวันที่กิน วันไหนไม่กินก็ไม่บาป น้ำพริกกดตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยจ้า กำลังจะกลับบ้านจ้า การค้าขายได้เยอะมีกำไรเยอะต้องเสียภาษีเยอะถูกต้องไหมครับใช่จ้าถูกต้องเลยจ้า โดนภาษีย้อนหลังไม่มีย้อนหลังจ้า ภาษีรายปีจ้าปีที่แล้วไม่มีย้อนหลังจ้าย้อนหลังไปก็ไม่เจออะไรเพราะกูไม่มีรายได้ ซ่อมเสร็จแต่ยังไม่เสร็จจ้ะ เดี๋ยวต้องไปซ่อมอีก ยังมีปัญหาไม่จบ ใครจะซื้อน้ำพริกกดตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะ ยังไม่ได้ปัก รอก่อน มีอดีตพระที่บวชแล้วจบปริญญาสูงๆลาสิกขาออกมามีแฟนสามีเป็นผู้ชาย ทำไมธรรมะไม่ทำให้รู้สึก รู้จักตัวเองครับก็นี่ไงธรรมะให้รู้จักตัวเองนี่ไง ก็เพราะเขารู้จักตัวเองเขาเลยค้นหาวิธีการดูแลตัวเองให้มีความสุขในปัจจุบัน มันไม่ได้ผิดอะไรนี่ธรรมะมันผิดเรื่องอะไรล่ะและสิ่งที่เขาทำมันผิดเรื่องอะไรล่ะมันก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ เขาทำผิดศีลห้าหรือเปล่าล่ะก็ไม่ได้ผิด ไม่ได้ผิดก็ไม่นับเป็นความผิด ทำยังไงถึงจะมีตังค์เยอะๆทำงานเยอะๆจ้า อยากลองสั่งน้ำพริกตาแดงน้ำพริกไม่หวานทุกชนิดจ้าไม่มีอะไรหวานทุกอย่างรสกลมกล่อม พระพุทธเจ้ารู้วันตายตัวเองได้ยังไงก็พระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าอ่ะ รู้ทุกอย่างอ่ะมันจะไม่รู้ได้ยังไงล่ะ ทำไมต้องมีทำบุญ100 วันก็ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ทำก็ได้ทำวันไหนก็ได้เท่านั้นแหละมันก็ได้บุญวันนะ สวัสดีจ้า คุยกับเมียเขา แต่เขาไม่รัก ผัวแล้วครับเขาบอกว่ารักผมคนเดียวแบบนี้จะบาปไหมครับมันตอแหลมึงจะบาปแน่นอนไม่ต้องกลัว นรกมันจะแดกกระบาลนรกมันจะแดกหำมึงแล้วจ้า กูจะบอกให้ ช่างกล้าแหมมันพูดกับมึงมึงก็เชื่อ มึงก็จ้องแต่จะเอามันอย่างเดียวไม่ได้สนใจเลยว่าเขาพูดจริงตอโหลตอแหลหรือเปล่าบอกว่าไม่รักผัวแต่รักมึงคนเดียว ช่างกล้านะมึงเนี่ยมั่นหน้าเหลือเกิน ไม่ได้เกรงใจผัวเขาเลย โง่แล้วยังมาอวดฉลาดให้ฟังอีก ตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยจ้า มีคนบอกว่าทนายกำลังทำเรื่องดำเนินคดีอาจารย์ภายในเดือนพฤษภานี้ ก็ดำเนินไปตามนั้นแหละ ถ้าทำได้ก็แค่ไปมีหมายมาเมื่อไหร่ก็ไปเมื่อนั้นแค่นั้นไม่ได้ยากอะไรเลย อยากจะทำอะไรทำไปเลยไม่ได้สนใจอะไรไม่ได้ให้ค่า ไม่ได้มีความสำคัญ กับคนที่มีอัตตาตัวตนกิเลสตัณหาหนาแน่นขนาดนั้นไม่ให้ความสำคัญอะไรเลย อยากจะจมนอนจมมูดจมคูดจมกิเลสตัณหาก็จมไป อยากจะสร้างวิบากกรรมให้กับตัวเองก็สร้างไป ถ้าคิดว่านั่นคือการปกป้องพระศาสนาก็ทำไปขอให้ได้รับผลของการกระทำของตัวเอง อย่างเหมาะสมตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตนเอง ไม่สนใจ กูบอกแล้วกูไม่เคยกลัวจะให้กูติดคุกกูก็ติดได้ถ้าทำให้กูติดได้กูก็ติดแค่นั้นเอง ไม่มีปัญหาเลยจะติดก็ติด แค่นั้นเลยง่ายๆไม่มีประเด็นอะไรเลย อาจารย์กำลังจะโดนประเด็นลิขสิทธิ์ด้อมทุยอื่นๆผู้ค้นคิดคำนี้ออกมาบอกแล้วครับอะไรอ่ะ โดนเรื่องอะไรอ่ะ เช่น กูจะโดนฟ้องเรื่องล่อมทุยเรื่องอะไร ด้อมทุยเป็นของใครอ่ะคำนี้อ่ะเป็นของใครประเด็นอ่ะ ใครมีสิทธิ์ฟ้องอ่ะ จะฟ้องใครฟ้องเรื่องอะไรใครเอาไปทำประโยชน์อะไร ประเด็นคือจะฟ้องร้องได้มันต้องเอาไปทำประโยชน์เพื่อแสวงหาผลกำไรหรือผลตอบแทนไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่ได้ทำแล้วมันจะฟ้องยังไงอ่ะ เขาบอกเขาคิดก่อนเอาหลักฐานมาสิ หลักฐานว่าคิดก่อนเอามาจากไหนอ่ะ เอามาดิ คำว่าด้อมทุยเอาหลักฐานมาว่าตัวเองเป็นคนคิดคนแรก ขอหลักฐาน มีหลักฐานไหมอะไรยืนยันว่าตัวเองเป็นคนคิดคนแรก หาหลักฐานมาสิ เขามีเอามาสิเขามีก็เอามาสิ ดีเบตในศาลดีเบตกับใครอะกูเหรอกูไม่ดีเบตหรอกเสียเวลา เขาเตรียมหลักฐานไว้นะครับก็เตรียมไว้สิก็ไม่เห็นเป็นไรก็ฟ้องก็ฟ้องมาสิ เขาฟ้องแล้วก็ฟ้องไปเถอะมันจะฟ้องกูเรื่องอะไร กูไม่ได้เอาด้อมทุยไปหากินนี่ กูเอาด้อมทุยไปหากินหาผลประโยชน์หรือเปล่าล่ะ ฟ้องกูเรื่องอะไรอ่ะกูไม่ได้เอาไปก๊อปปี้กูไม่ได้เอาไปทำกูไม่ได้เอาไปขายอะไรนี่ฟ้องกูเรื่องอะไรอ่ะ ฟ้องยังไง ใช่วันนี้ฝนตกแรงมาก เฮียดิ้นเหรอที่เขาจะฟ้องไม่ดิ้นนะกูจะดิ้นเรื่องอะไรกูอยู่เฉยๆกูก็ไม่ได้เต้นอะไรเนี่ยมึงเห็นกูเต้นอยู่เหรอ กูว่าคนที่เต้นมึงกว่ามึงมากกว่ามั้ง กูไม่กลัวอะไรหรอกทำไมต้องกลัวกูไม่กลัวอะไรเท่านั้นแหละความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์กูไม่ได้ทำอะไรผิดกูก็ไม่มีอะไรต้องกลัวถ้ากูทำผิดกูถึงจะกลัว มีเมียหลายคนแต่ไม่ได้เอาเมียชาวบ้านมานะครับ ก็ถ้าทุกฝ่ายยินดีเต็มใจก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ทุกฝ่ายต้องยินดีเต็มใจ ไลออนชลบุรีดีมาก ใช่บรรยากาศดีอาจารย์ชอบห้องประชุมก็สวยสถานที่ก็น่าอยู่ร่มรื่น ดีมากเลย พัทยาน้ำท่วมน่ากลัวมากอ่ะเส้นที่อาจารย์ออกมาเมื่อกี้นี่คือในซอยอ่ะ ซอยโรงแรม T65 อ่ะ โอ้โหแบบน้ำมันทะลักจากท่อแรงมากอย่างกับ